สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านของคุณยายสุพรรณนะคะ มาตามตัวเลขสูตรคำนวณและตัวเลขความฝันของคุณยายสุพรรณนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะะคุณยายก็ฝันเห็นคุณลุงนะคะ ที่เสียชีวิตไปนะคะ ก็พูดในคลิปนะคะว่าคุณลุงอายุ เจ็ดสิบ ปีนะคะ แล้วก็คุณยายก็คำนวณเลขได้หนึ่งศูนย์ หนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกัน ก็เข้านะคะ ไปเข้าอายุของคุณตานะคะ ที่มาเข้าฝันยายนะคะ ประมาณสามงวดสี่งวดติดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตามความฝันของคุณยายนะคะ คุณยายสุพรรณเด้อนะคะ เดี๋ยวเราไป พูดคุยกับคุณยายด้วยกันด้วยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เป็นน้องสาวของคุณยายเนาะ
อืม
มาอยู่เป็นเพื่อนยายเนาะยาย
จ้า
อ่า
สองหนึ่งด้วย
จ้ะเอามาตามความฝันของคุณยายงวด วันที่สิบหกยายฝันดีหรือยังเนาะสิบหกเมษา
นิ่งนะฝันว่ามีเด็กสี่คนมันมาไหว้ว่ามา ถือหม้อตานะ
ฝันเกี่ยวกับตายแล้ว
อืม
แต่ไม่เห็นตา
แต่ไม่เห็นตา
อ๋อ
แต่เห็นแต่เด็กมันมามันว่าอะไรจึงสกาจึงสกาสี่คนนะมันถือหมอนะที่ไปถือหมอน
อ๋อ เด็กสี่คนบ่ เด็กสี่คน อ๋อเด็กสี่คนใส่ชุดขาวเวลามีคนตายแล้วก็จะมีเด็กสี่คนเนาะ
สี่คนถือเออก็ถือหม้อนะถือหม้อดินนะ
เดินนำหน้าเวลา ถือหม้อจ้ะถือหม้อดิน
มันก็เอาเอาหม้อดินวางไว้ที่ตาเขาแล้วมันก็มา กลับมาก็มาไหว้ยาย
มาไหว้ยายทั้งสี่คนเลยบ่
สี่คนเลย
โอ้
เมื่อคืนนะ
จ้ะเมื่อคืนฝันเมื่อคืนสดๆเลยเนาะ
ฝันเมื่อคืน
งวดเมื่อกี้ยายก็ถูกยายถูกยายถูก
ยายก็ถูกเองสิบบาทตาท่านว่ากะว่าอีไม่ให้ถูกเออว่าน่าถูกอีกแล้วว่า
อืม
ทำไมไปซื้อทำไมเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเอาก็อายุเขาอายุตาหนูฟันบอกแล้วเขาว่าเอาแต่ภาษาเขา
อายุตาเนาะ <laughs>
ก็ทำอย่างนั้นทุกวันก็ถูกอะเนาะกันว่าโอ้ยผมก็เอาไปทุกวันอย่างนี้ไม่เห็นถูกเลย <laughs> แล้วบอกว่า
ถูกแต่ยายเลย
ซื้ออายุเขาด้วย
อ๋อยายบอกว่าซื้ออายุด้วย
เจ็ดศูนย์ เออเขาก็ว่าเอาแต่ภาษา
อืม เอาแต่พศ
ก็เขาว่าฟันยังไงยายยายสุพรรณว่าฟันเห็นแต่ตาเลยงวดนี้ว่า
จ้ะ
ตั้งสองสามครั้งนี่ว่า
จ้ะ
เก้าเอาเก้าศูนย์เจ็ดเนาะ
จ้ะ
เก้าศูนย์เจ็ด
เอางวดนี้ยายก็ฝันฝัน
ฝันว่าเด็กสี่คนมันมา ไหว้ยาย
แล้วยายตีความฝันว่ายังไงคะยายเนี่ย
ไม่รู้ว่าสี่อะไรวะ
เด็กสี่คน
เด็กสี่คน
ที่ถือหม้อเนาะ
ถือหม้อหม้อดิน
ไปงานศพเนาะยายเนาะเวลาเวลาเขาแห่ไปเนาะไป
เออ เวลาเขาแห่ไปเขาก็อันนี้เขาว่าไปถึงแล้วเขากลับมาเขาก็ไหว้ยาย
จ้ะ
เออ
อืมมาไหว้ยาย
มาไหว้ยายมันก็กลับไป
แล้วยายตี กลับไป แล้วยายตีว่ายังไงเนาะเขาไม่พูดเลยบ่
ก็ไม่พูดอะไรเลย ไม่พูดแต่ว่าดียายหนูมาจากถือหม้อตาเขาว่างี้นะมันบอกนะ
อืม ก็แค่นั้นอืมอ๋อ
เออว่าสี่คน แต่ว่าหวัดดีไปให้ให้หนูเรียนเก่งๆเด้อเป็นเจ้าคนนายคนบอกเขานะ
อ๋อยายพูดในฝันอืมจ้า
<laughs> ในฝันนะ มันก็จ้างมันก็พากันไปเลย
อืม
เออ
แล้วยายตีว่ายังไงคะยายอย่างเงี้ย
นี่นะว่าจะอะไรบ่หนึ่งสี่บ่หรือนั่นไงบ่สี่ศูนย์หรือสี่หนึ่งบ่ยายก็ว่าตีว่าไงบ่
ยายคำนวณไว้แล้วบ่
<laughs> คำนวณนี่ได้ได้นี่ยายเยอะเลย
แล้วก็ อ๋อให้ทั้งเลขคำนวณแล้วก็เลขสูตรบ่ยาย
จ้า เลขฟันด้วยนะ
เอาเลขฝันด้วยไหนเลขฝันยายคนไหนอันไหนเนาะคุณยาย
ว่าอันนี้นี่นะสี่ห้าสองนะ
อ๋อยายให้ตัวนี้บ่
เออ
อืมยายคำนวณไว้ให้แล้วเนาะ
เออ กับเลขคำนวณอันนี้อันนี้เลขคำนวณอันนี้เลขที่ฟันนะว่าสี่สี่คนเนาะก็เลยมันว่ามาว่ายายยายก็อายุหกแปดนี่ก็เลยใส่อายุยายหกสิบแปด
อ๋อ อายุยายหกสิบแปด อืม
ก็เลยเอาหกแปด
อันนี้คือเลขความฝันของคุณยาย
ก็เลขแปดเออเลขอันนี้เก้ามันได้ให้สองตัวเก้าแปดนะพศเนาะแปดเก้าเนาะเอาเก้าแปด
สี่ห้าสองบ่ยาย อืม จ้ะยายให้ตีความฝันฝันว่าเห็นเด็กเนาะ
เด็ก
ยายก็ให้สี่ห้าสอง
สี่คนก็เลยไอ้ห้าสอง
อันนี้เลขฝันอันนี้เลขคำนวณ
ว่าสกอร์จึงสกอร์เนาะ
อืมจ้ะ
จึงสกอร์กับว่าสองนะแปลอย่างนี้นะ
จ้ะ อืมคำนวณว่ายายคำนวณอันนี้คำนวณเนาะ
คำนวณนี่คำนวณ
คำนวณเก้าเก้าแปดสามห้าสองเจ็ดห้าสองสามหกเก้าอันนี้สามตัวเนาะยายคำนวณนะคะแล้วก็อันนี้ก็สองตัว
เออ จ้า จ้า อันนี้คำนวณ จ้านี่
ในงวดวันที่สิบหกเมษา
อันนี้ฟันนี่นี่ฟันมาโอเค
ค่ะอายุยายก็หกสิบแปดปีเด้อนะคะ
จ้า
ท่านผู้ชมยายก็ถูกทุกงวดนะคะ
ถูกก็ดิถูกเออยายก็ถูกเองสิบบาทเอาสิบคูณสิบเนาะ
ห้าบาทสิบบาท
<laughs> ฟันเน้นแต่ตา
ยาย ยายเนี่ยถูกทุกงวดเลยเนาะ
จ้า
<chuckles>
ทุกทุกงวดตอนนั้นก็ล่างบนเนาะ
แต่ว่ายายซื้อไม่เยอะเนาะ
ซื้อไม่เยอะไม่ค่อยเล่นเยอะไม่กล้าซื้อด้วยนะขนาดอันนี้เห็นจะจะดังเห็นแต่ตาว่าจะซื้อเยอะก็เอาสิบคูณสิบก็ได้
จ้ะ อันนี้ก็งวดนี้ก็ฝันเกี่ยวกับตายแล้วเนาะ
ตา
ว่าไปงานศพตาทั้งๆที่
แต่ไม่เห็นตาแต่เด็กมันไปถือหม้อให้ตาเออถือหม้อไปส่งตาเขาว่างี้นะ
แต่ไม่เห็น จ้ะ จ้ะ ก็ยังยังฝันเกี่ยวกับคุณตา
จะนิ่งนะแก จ้ะ
นี่แหละแต่ว่าไม่เห็นตาเนาะงวดนี้เนาะ
เออไม่เห็นตา
ค่ะ
แต่เกี่ยวกับตา
เกี่ยวกับตา
พระอันนี้บ่ภาษาบ่ <laughs> ภาษาเข้าบ่
ฝาโลงก็
เออ
ออกแล้วเนาะศูนย์เจ็ดศูนย์
ออกแล้ วศูนย์เจ็ดศูนย์
อายุตาก็ออกแล้วเจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดเออเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
จ้ะ
ตอนเขาบอกอีซอยกับศูนย์ศูนย์สามเจ็ดเออศูนย์เจ็ดสามเนาะ
จ้ะงวดเจ็ดสามก็ถูกอีกเนาะช่วงช่วงนั้นอยู่ในระหว่างงานศพนะยายเนาะ
จ้า งานศพ
ถูกกันทั้งงานเลยเนาะ
ทางงานเลยคนละสิบคนละยี่สิบอีตาฮะมันสละที่นาเขาโทรมามันเอาห้าสิบคูณห้าสิบมันได้ห้าสิบ
อ๋อ อืม อืม
ได้ทั้งตูดได้ทั้งอะไร
จ้ะ
เยอะ
ยายอยู่คนเดียวเนาะยายเนาะ
อย่าอยู่คนเดียว
เหงาไหมคะยาย
ก็เงามั่งอะเนาะ
ไม่มีเพื่อนเนาะ
ไม่มีเพื่อนลูกก็ว่าอีแม่ไม่เหงาบ่อยู่คนเดียวอีแม่อยู่คนเดียวแหละแม่สบายใจเลยจะได้ไม่เวลาแม่จะทำจังหันทำอะไรเนาะลูกหลานเขา
จ้ะ อืม
ทำเขาจะไม่พอกินอะไร
จ้ะ
แม่ได้กินมั่งไม่ได้กินมั่งก็แล้วแต่ว่า
<laughs> ก็ยังดีเนาะที่ว่าลูกชายอยู่อยู่ใกล้เนาะ
เอออยู่คนเดียว ไม่กลัวบ่แม่บอกกลัวอะไรแม่ไม่กลัวหรอกแต่แม่กลัวแต่คนแหละ
จ้ะ
คนเขาจะมาทำร้ายเนาะอย่างนั้นอย่างงี้กลัวกลัวแต่คนแหละแต่ผีไม่กลัว
กลัวนะยายเนาะ จ้ะ ไม่เป็นไรหรอกยาย
เออ
จ้ะคนดี
เออ
คนดีก็พระคุ้มครอง
คนดีก็พี่คุ้มมาเนาะนึกทุกวันจะทำอะไรเขาก็คุ้มอยู่นะ
จ้ะ จ้ะ
จะนอนจะนั่งก็ จะนั่งจะนอนก็เขาว่า นอนสูงก็ไม่ได้ แต่ก่อนก็นอนแต่ต่ำ
นอนเตียงอะดีแล้วเนาะยายเนาะ
นอนเตียง เลย
นี่บริเวณบ้านยาย หญ้าควายก็ไม่มีแล้วเนาะยายเนาะมันหน้าแล้งอะเนาะ
โอ้ยไม่มีแล้วนั่น ตอนเย็นก็ให้มันกินฟางเอาฟางให้กินมัดหนึ่งมดหมด
เออ ค่ะ อันนี้คือสูตรคำนวณของยายแล้วก็ความฝัน
เออสูตรคำนวณด้วยฟันด้วย กับฟันอายุยายว่าเด็กมันมา วายเนาะว่าเกี่ยวกับศพตานะ
จ้ะ ยายก็ตีเป็นสี่ห้าสอง เก้าเก้าแปดสามห้าสองเจ็ดห้าสอง
เออ ก็ว่าจึงสกอร์เนาะก็ว่าจึงสกอร์
สามหกเก้า จ้ะ
แต่ว่าซอง
ยายให้ทั้งสูตรคำนวณแล้วก็ความฝันเด้อนะคะ
เนาะ เออ
ยายก็ถูกทุกงวดแต่ว่างวดละห้าบาทสิบบาทนะคะ
นี่ผิดถูกเลย ไม่ได้ใส่เล่นเยอะ
ยาย ไม่ได้ซื้อเยอะเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะอยู่คนเดียวด้วยนะคะยายเนาะ
เนี่ย อืม อยู่คนเดียวด้วย
จ้ะ
นี่ก็ให้ถูกเด้อ
แอดมิน แอดมินก็มาเยี่ยมยายงวดละครั้ง <laughs> เอางวดละสองครั้งเหรอยายเนาะ
เออยายไม่ได้ให้หมดนะแปดห้าเจ็ดหกเก้าห้า
มาตามโค้งสุดท้ายอีก มาตามเดี๋ยว อันนี้รอบแรกเนาะที่ยายให้เนาะยายเนาะฝันแล้วนะคะ
จ้า
ฝันเห็นเด็กสี่คนนะคะ
เด็กสี่คนถือหม้อไปงานศพตาไปวางไว้แล้วก็มาไหว้ยาย
ถือหม้อนะคะไปงานศพคุณตา ยายก็ตีความฝันให้อะนะคะ
ก็เลยกลัวอายุยายบ่
จ้ะ เดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายอีกสำหรับตัวเลขของคุณยายสุพรรณทุกทุกงวดนะคะท่านผู้ชม
ถูกตรงงวดเลยแต่ให้ไม่ถูกไงไว้ไอ้หนึ่งสองหนึ่งไว้
ให้ให้ถูกอยู่เมื่อกี้นะยาย อายุตาไงยายให้ถูกอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้เขียนลงแค่นั้นเอง
เออแต่ว่าหนึ่งศูนย์ว่าจะให้เจ็ดศูนย์ก็ไม่ได้ให้เนาะก็เลย
หนึ่งศูนย์กับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกัน
จ้า บอกว่าจะใส่เจ็ดศูนย์ก็
กับเจ็ดตัวเดียวกันแหละยาย
ตัวเดียวกันเขาว่าก็เลยไม่ได้เขียน
จ้า อืม ค่ะงวดนี้ก็
เออแค่นี้แหละถูกผิดก็
จ้างวดนี้ ให้เป็นแนวทางเนาะยายเนาะ
ไม่รู้ จ้ามันเป็นแนวทาง
สำหรับตัวเลขของคุณยาย
แล้วก็จับเอาตัวไหนก็ได้แล้วแต่
ยายให้แล้วนะคะ
เกือบยายจะได้ลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัว
อ๋อบอ อ๋อนายาย
โอ้กะอันอัน อะไร ครั้งที่สอง ยังไงเอาอัดทายทายหลังนะ
อ่าเลขหน้าเลขหลัง
แต่มันกลับมันกลับ
มันกลับมันสลับที่กันอยู่บ่ยาย
จ้ะมันกลับ จ้ะ
ไม่งั้นก็ได้
แต่นั่นก็หนึ่งสองหนึ่งเนาะแต่มันออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งแก
จ้ะ ยายเกือบได้เลขหน้าเลขหลังอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม
เออ <laughs> เล็กลังก็เกือบแต่มันกลับกันเนาะ
เนาะ สลับที่กันอยู่
มันอยู่ข้างห้น้าแต่มันอันนี้มันอยู่ข้างหลัง
โอ จ้ะ จ้ะ อ่ะงวดนี้แหละขอให้ยายได้อีกเด้อนะยายขอให้ยายถูกอีกนะคะค่ะตัวเลขที่คุณยายให้ก็
<laughs> แต่เข้าไม่ได้
งวดนี้คุณยายก็ให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับ
เออเป็นแนวทางอีก
สูตรคำนวณ และก็เลขฝันของคุณยายนะคะค่ะ หนูก็อวยพรให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะยายเนาะ
เอ อสาธุ
ค่ะให้ยาย
ถูกผิดก็ไม่ว่ากัน
จ้าไม่ว่ากันอย่าด่ากันเด้อเนาะค่ะเนาะ
ให้อายุอย่าด่ากัน
จ้า
ให้แนวทางเฉยๆเจอผิดถูกกับคนอื่นเขาก็ให้ผิดเหมือนกันเนาะอาจารย์ยายอาจารย์เล็กเขาก็ให้ผิดเหมือนกัน
จ้าผิดถูกก็ จ้าไม่ใช่อาจารย์เนาะยายเนาะ ไม่ใช่อาจารย์เลยเนาะ
อย่า
ยายให้ความฝันจ้า
ยายก็ไม่ได้ใช่อาจารย์นะอยู่เฉยๆเออแนวทางเฉย
ยายให้แค่เพียงแนวทางความฝันแต่ว่า ผู้ที่หมุน
ๆเออ
อ่าจับฉลากก็อยู่ทางนู้นน่ะเนาะยายเนาะ
จ้ะ
หมุนวงล้ออ่ะเนาะ <chuckles>
<laughs> มันวงลาก็อยู่นู่นยายอยู่นี่ยายแกไม่รู้
จ้า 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 ค่ะ
ถ้ายายรู้ยายจะบอกตรงๆเลย
อ่าเนาะ
แต่นี่ก็เหมือนกับบอกตรงเลยตาโลก็เห็นแต่ตาเนาะ
จ้า
ฝันเห็นตาว่าเจ็ดศูนย์อายุเขาบ่เกี่ยวเข้า
อืมจ้ะ อ่ะ
ก็แค่ซ้ำอันนี้เนาะ
ค่ะวันนี้ก็ ขอให้ปังๆรวยๆกันแล้วกันเนาะค่ะคุณยายเนาะ
<laughs> จ้า
ขอบคุณคุณยายมากๆเลยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สาธุ จ้า